คำเตือน เนื้อหาในวีดีโอเป็นสูตรคำนวณจากสถิติย้อนหลัง เพื่อหาตัวเลขความน่าจะเป็นในอนาคต ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็สวัสดีกันอีกครั้งนะครับพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นสูตรเลขเด่นบนสี่ตัว เด่นเด่น เด่นเด่นนะครับ เขาก็เข้ามาสิบกว่างวดแล้วเนาะ สิบกว่างวด แต่ผมไม่ได้ทำย้อนขึ้นไปเนาะ ผมทำย้อนให้แค่สองงวด สองงวดนี้เขาก็เข้าเห็นไหมครับ ก็ไม่ยากนะครับ สูตรนี้ก็เอาสองตัวล่าง เอาหน่วยหน่วยล่างมามาบวกค่าคงที่ บวกห้าบวกหนึ่งบวกสองบวกหนึ่ง สูตรก็จะประมาณนี้ แต่สูตรนี้เขาเข้าดีมากนะครับ บางครั้งก็มาสองตัว บางครั้งก็มาหนึ่งตัว แต่งวดนี้เขามาสองตัวเห็นไหมพี่น้อง งวดวันที่สิบหกอ่ะเขามาห้ากับเจ็ด ผมก็ยังพูดอยู่นะครับ ในคลิปในคลิปนี้ผมว่าห้ากับเจ็ด เจ็ดและเก้าชอบมาด้วยกัน ผมว่าแล้ว ว่าสองตัวเนี้ยถ้าห้ากับเจ็ดหรือ เจ็ดกับเก้าเนี่ย ถ้าเขาอยู่คู่กันเมื่อไหร่ชอบมาด้วยกันนะครับ แต่รอบนี้เขาก็มาด้วยกันจริงๆ เพราะว่าเขามา เจ็ด ห้า ศูนย์แต่นานๆทีนึงพี่น้องนะเขาจะเข้าสามตัวตรงๆ ที่ผมไปย้อนดูสถิตินะ ว่านานๆเขาถึงจะเข้าสามตัวตรงๆเนาะ นี่เขาเข้าสองตัวเลยนะครับ เขาเข้าสองตัวเลยเนาะ นะ ถูกนะครับ ถือว่าแจ่มมากนะครับ สูตรเนี้ย สูตรมันก็จะไม่ยากนะพี่น้องเนาะ รอบนี้ก็ เห็นไหม เลขล่างเขาออกสองสาม ก็จะนำเลขสามมาเลย สูตรนี้ก็พอเข้ามาสองงวดอย่างนี้ สาม งวดที่ผ่านมาเข้ามาเจ็ดห้าเนาะ มาสองตัวเราก็มาลุ้นงวดนี้ว่าเขาจะมากี่ตัวอาจจะมาสองตัวเหมือนเดิม หรืออาจจะมาหนึ่งตัวแต่ส่วนมากถ้าเข้ามาสองตัวแล้วอาจจะมาหนึ่งตัวนะพี่น้องเนาะแต่ก็ไม่แน่ อาจจะเข้าสามตัวตรงๆก็ได้นะครับสูตรนี้เคยเข้ามาหลายรอบแล้ว ผมไม่ได้ทำย้อนให้ดูเนาะแต่ผมไปไล่ย้อนสถิติย้อนหลังขึ้นไปอ่ะเข้าอยู่ประมาณ สองสาม งวดนะพี่น้องที่เข้าสามตัวตรงๆอ่ะ อันนี้ก็แล้วแต่บุญวาสนาเนาะ ก็ไม่ยากนะครับสูตรเราก็นำสองตัวล่างมา สองตัวล่างมาปุ๊บก็เป็น เอาหลักหน่วยนะครับเอาสามบวกห้า สามบวกห้าได้แปดนะพี่น้อง สามบวกห้าได้แปด แปดไปบวกหนึ่งก็เป็นเก้า เก้าบวกสอง เก้า สิบ สิบเอ็ด ได้หนึ่ง สิบเอ็ด หนึ่งบวกหนึ่งก็เป็นสอง คุ้นๆไหมครับ เพราะว่าเขาจะไปเหมือนเลขที่เลขสี่ สี่ตัวล่างอะครับ สี่เด่นสี่ล่างอะ สูตรเลขเด่นบไอ้ล่างสี่ตัวเหมือนกัน จะคล้ายๆกันนะ เห็นไหม จะเหมือนกันเป๊ะเลย คล้ายๆกันนะ ผมก็จะนำจากน้อยไปหามากก็จะเป็นหนึ่ง สอง แปด เก้า เราก็มาลุ้นนะครับว่าสี่ตัวนี้ต้องมาตัวใดตัวหนึ่ง หรืออาจจะมา สามตัวตรงๆก็เป็นไปได้ หรืออาจจะมาสองตัว อันนี้เราก็รับประกันไม่ได้เนาะว่ายังไง ก็ขอให้ปังๆเหมือนเดิมนะพี่น้องเนาะ ก็ขอให้รวยๆกันเหมือนเดิม ผมก็ขอฝากช่องเล็กๆ ช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องด้วย ก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่ออย่าไม่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะ วันนี้ผมก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวก็ไปชม คลิปต่อไปก็น่าจะเป็นสิบ หลักสิบไปเลย วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ก็สวัสดีนะครับ